ไป
อ่า
สวัสดีครับ พบกับ
ช่องพ่อดำแม่เพลิด
พ่อดำ
Family นะคะนี้
อีกแล วอีก่แล้วอีกแล้ว
วันนี้เรามางานวิ่งหลวงปู่ทิม
ที่ ครับใช่ครับ
วัดละหารไร่
ประมาณตอนนี้ตีสี่ครึ่งครับตีสี่ครึ่งแล้ว อีกหนึ่งงาน ครั้งที่สองครับมาครั้งที่สอง ปีที่แล้วก็มา
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองไง
ยี่สิบสอง
เดือนสิบ หกหก งานวิ่งวัดละหารไร่ครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
วัน โอเค วิวนี้วิ่งกี่โล
สิบโลครับ
เอ๊ะ
จังหวัดระยองโดยท่านจะให้เกียรติกล่าวเปิดงานนะคะโดยในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันที่สำคัญและเป็นวันที่ดิฉันมั่นใจว่า
สวัสดีครับอีกรอบครับ พาชมบรรยากาศ งานวิ่งวัดละหารไร่ครับ วัดละหารไร่ฮาล์ฟมาราธอน
แขกผู้มีเกียรติแต่ละท่านนะคะนอกจากจะมาร่วมงานวันนี้ก็จะให้เกียรติมาเป็นนักวิ่งนะคะนักวิ่งที่มาร่วมในกิจกรรมของเราด้วยนะคะในวันนี้
เจอกันครับเจอกันสิบเอ็ดโล สิบเอ็ดโลครับ
ในส่วนของแขกผู้มีเกียรติของเรา
นี่ป้าย
จุดสตาร์ท
โดยเฉพาะท่าน
จุดสตาร์ทนะคะ
ปลัดจังหวัดนะคะท่านก็ได้มาถึง
เดี๋ยว
อ๋อครับ
งานเดียวกันงานเดียวกัน
บริเวณการจัดงานแล้ว
ผมไม่ค่อยถนัดระยะไกล
<laughs>
เคยวิ่งอยู่วิ่งไม่ถึงถึงอยู่ครับแต่มันหมดแรง
ที่จะบูชา
ไอ้ไอ้
หลวงปู่ทิมเพื่อเป็นสิริมงคล
ไหน
ในการที่ให้จัดงานวันนี้นั้น
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้สำเร็จลุล่วงตามที่คณะกรรมการ
ถามว่าอยู่ไหน อยู่ไหน
และผู้จัดงานได้ตั้งไว้ทุกประการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ขายเสื้อผ้า ขายหมวก
อิติสุขโต อะระหังพุทโธ
อันนี้ขายอุปกรณ์การวิ่งนะคะ เสื้อผ้าสีสวยๆ สีส้มแป๊ด อืมไปตรงนี้
ไม่ มันมีอะไร
เพลิน
แค่นี้
ช่างดำอ่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ช่างดำล่ะ
อยู่ตรงนู้น
อ๋อ warm อุ่นเครื่องแล้วใช่ไหม
อยู่กับเพื่อน กี่โลคะนี่
อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
วันนี้มวยแทนมวยแทน
อ๋อ มวยแทน
เออ
สู้ๆ
เอาเอาเอาแค่ไม่ให้เจ้าของดื่มท้องเสีย
เอาสองชั่วโมงเลย อันนี้นะคะเขากำลังจะปล่อยตัวยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ
ของเราเพื่อเป็นช่วงของการเตรียมนะคะในการปล่อยตัวนักวิ่งค่ะ
เราจะมาทางนี้กันนะคะ
เรียนเชิญนะคะในวันนี้นะคะ เราพิธีกรนะคะเห็นหลายท่านที่มาร่วมงานแล้วนะคะเขาใช้เสียงสัญญาณในการประชาสัมพันธ์นะคะ
เขากั้นไว้เราเข้าไปข้างในไม่ได้เราต้องมาถ่ายแบบไกลๆนะคะ
นะคะจากอบจระยองค่ะ
โอเค
หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ พูด้วย โอ้ มีพูด้วยนะคะ
ถ่ายรูปแม่
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
บรรยากาศปล่อยตัว งานวิ่งวัดละหารไร่จังหวัดระยอง
งานวิ่งวัดละหารไร่นะคะ
ครับ
โอ้สวยมากเลย
ชมไปด้วยกันครับ เยอะมาก ไปแล้วปล่อยตัวยี่สิบเอ็ดที
อันนี้ยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะทุกคน นี่สู้ๆค่ะน้ำจำปา แม่ หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิม ยี่สิบเอ็ดโลเยอะมาก เยอะมากนะคะ อันนี้หลวงปู่ทิม ไปเลยโอเค นาฬิกาปลุก หมดแล้วนะคะหมดแล้วยี่สิบเอ็ดกิโลตีห้าพอดีเลยนะคะ ไปแล้ว เอาเหรอ อ่ะ
โอเคครับ จะถึงเวลาแล้ว ตอนนี้จะไปวอร์มครับจะไปวอร์มแล้วอีกประมาณสี่สิบห้านาทีปล่อยตัว ขอกำลังใจหนึ่งกำลังใจครับ
โห ตั้งสี่สิบห้านาทีเลยนะ
อ่าฮะ อย่างนี้
นี่
โอเคเดี๋ยวผมไปวอร์มแล้ว
ให้น้ำมนต์ให้น้ำมนต์ไปรับน้ำมนต์ก่อนไหมจะได้
ขอตัวไปวอร์มก่อนนะครับ
จะได้เฮงเฮงโอเค นี่นักวิ่ง สู้ๆนะ เอาที่หนึ่งนะ โอเค นี่นักวิ่งขาแรงนะคะอยู่แถวหน้า
วิ่งของเราก็จะเริ่มเตรียมเข้าสู่เรสแล้วนะคะ
ก่อนอื่นก็ ก็เรียนว่าเราพวกเราก็เห็นความสำคัญ ของการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย ก็ต้องยอมยอมรับว่าพักนี้งานวิ่งน้อยไปหน่อย นะครับแล้วก็ จัดก็ ไม่เหมือนไม่คึกคักเหมือนเดิม ก็ด้วยอาจจะด้วยหลายสาเหตุนะครับก็เลย เรียนกับท่าน ผู้ว่าแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเราคงจะต้องกระตุ้น การออกกำลังกายของพี่น้องประชาชนให้ให้บ่อยขึ้น นะครับโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ยร่วมกับ รบสตหรือว่าเราถ่ายโอนอนามัยมาทุกแห่งนะครับก็ต่อจากนี้ไปเราก็จะพยายาม กระตุ้นให้พี่น้องได้หันมาออกกำลังกาย เพื่อการอันนั้นนับหนึ่งฮะออกกำลังกายเนี่ยเป็นการป้องกัน
และสัญญาณในการปล่อยพร้อมสิบ เก้า แปด
ลงน้ำไทยเลย
เจ็ด หก
อันนี้ปล่อยตัวสิบกิโลนะคะ โอ้ย หมดแล้ว วิ่ง นักวิ่งวิ่งชนลุง เอ๊ไปแล้ว มีให้น้ำมนต์ด้วยนะ มีให้น้ำมนต์ด้วย นี่ ไปแล้วอันนี้สิบเอ็ดโลหรือสิบโล นี่วัดใหญ่ เยอะมากสิบกิโลเยอะมาก ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยาวมาก ไปแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว สาม อันนี้ปล่อยตัวห้าโลนะคะ เย้หมดแล้ว
โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับงานวิ่งในวันนี้ กลุ่มขวัญใจมหาชนนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งนะคะที่อำเภอบ้านค่ายของเรานะคะได้รับการต้อนรับนะคะขอขอบพระคุณนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะและขอเชิญท่านร่วม
เยอะห้ากิโลเยอะมาก
ท่านนะคะขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านนายกปิยะปิตุเตชะค่ะท่านปลัดจังหวัดระยองค่ะ ท่านกำธรเป็นผลค่ะนอกจากนั้นนะคะนายกองค์การบริ ตำบลหนองละล่องนะคะ
โดรนก็มีนะ ไปแล้ว เยอะมาก ห้ากิโล
ท่านนายกกฤษดาโชติวนิชกุลนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูค่ะ ท่านนายกสุทินสุเกิดนะคะนายกองค์การบริหาร เดี๋ยวอ้อไปดูบรรยากาศ
ทุกคนคะตอนนี้พ่ออยู่อันดับที่หนึ่งนะคะนี่นี่นี่
ส่วนของ Finisher Line ดีกว่า เนาะ
พ่อพ่ออยู่อันดับที่หนึ่งนะกำพลเหยียนวันตอนนี้ สิบกิโลนะคะ ตอนนี้ยี่สิบสี่นาทีแล้ว นี่อยู่อันดับกิโลโอ
ลูกตู่คุณต้อมของเรานะคะ
้
ปีสี่โลเข้ามาแล้วนะคะ
ยี่สิบเอ็ดโลกาลันนำอันดับหนึ่งนะคะ รุ่นสี่สิบ
คนแรกคนแรกยินดีด้วยสี่เจ็ดเก้าสองนะคะสิริมงคลของเรานะคะสำหรับกลุ่มเขาบอกว่ากลุ่มขวัญใจมหาชนสี่โลเข้ามาแล้วค่ะ
นี่กาลัน พี่กาลันเขาอยู่อันดับที่หนึ่งนะคะยี่สิบเอ็ดกิโลรุ่นอายุสี่สิบ
อาสี่โล ต้อนรับนะคะเป็น
ส่วนพ่อ
นักวิ่งเยาวชนนะ
สี่สิบ อยู่อันดับที่หนึ่งอยู่นะคะทุกคนนี่
นี่แหละขาแรงตัวจริงน้องบอกว่า ผมนี่แหละจะมาคว้าแชมป์แล้วตอนนี้ทยอยเดี๋ยวเราจะต้องเป็นกำลังใจให้กับ
อันนี้เป็นรายชื่อของ ยี่สิบเอ็ด โลนะคะตอนนี้ห้าสิบสองนาทีแล้วนี่ของแต่ละรายชื่อ
เคนะคะและยี่สิบเอ็ดเคใครกันที่จะเข้าเป็นคนแรกนี่เรามีวิธีการดูนะคุณค่ะ
รุ่น
ตรงนี้นี่สูสีกันอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
นักวิ่งของเรานะคะผลอยู่ตรงนี้นะคะรายงานสดค่ะเดี๋ยวฉันจะไปดูการรายงานสดตรงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากอยู่ใครที่อยู่ในบริเวณงานและอยากรู้ว่าตอนนี้
อันนี้นะคะอันนี้เป็นรายชื่อสิบ
มี นะคะ
กิโล
ส่วนของ ยี่สิบเอ็ด เค กับ สิบเอ็ด เคตอนนี้ใครกำลังนำอยู่เนาะ
อ่าสวัสดีค่ะ <laughs> กำลังดูอยู่
ใครบ้างนำอยู่มาดูได้จากหน้าจอสกรีนนะคะบริเวณข้างเวทีนะคะจะมี
อันนี้พอ อันดับหนึ่งอยู่ค่ะ กิโลคนแรกมาแล้วนะ
ก็มีรางวัลเช่นเดียวกันเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเนาะแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม สี่เค
มาแล
นะคะ สี่เคดังๆนะคะดิฉันขอเรียกว่ากลุ่มขวัญใจมหาชนนะคะ
้ว คนแรกคนแรกของสิบกิโลนะคะ อ้าว พี่กาลันก็มา
เข้าแล้วค่ะ
มาแล้ว
สำหรับ กี่ เคเลยท่านนี้นะคะ
ยี่สิบเอ็ดกับสิบโล เข้าไปแล้วเมื่อกี้
สิบเอ็ด เค เข้าแล้วนะคะ
โอ้ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะ
ยี่สิบเอ็ดเข้าแล้ว ยี่สิบเอ็ดเข้าแล้ว Congratulations for
คนแรกเลยอ่ะ ยี่สิบเอ็ดอ่ะ พี่กาลานเข้าคนแรกเลย เออ อันนี้คนที่สอง
โอ้โห
คนที่สองสิบกิโล
หนูไม่คิดว่าที่เป็นยี่สิบเอ็ดอ่ะพี่น่าชิวมาก
ไปแล้ว
ที่วิ่งเบาๆอ่ะยี่สิบเอ็ด เค นะ ยี่สิบเอ็ด เค
ไม่รู้กี่นาทีนะคะ นาฬิกามันเป็นยังไงก็ไม่รู้
ตอนนี้ สิบเอ็ด เค และ ยี่สิบเอ็ด เค นะคะเข้าสู่
ค่ะ
finisher line แล้วนะคะ
กี่โลไม่รู้
โอ้โห พี่วิ่งสบายสบายแต่หนูไม่คิดว่าพี่เป็นยี่สิบเอ็ดไง ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้งสองท่าน
ไปแล้วคนนี้ไม่รู้กี่เคน่าจะยี่สิบเอ็ด
ทั้งยี่สิบเอ็ด และ สิบเอ็ด นะคะฝ่ายชายเนาะ
นี่
เริ่มทยอยเข้าแล้วนะคะ
อันนี้พี่อะไรอ่ะ พี่สลาวุธนะคะ
เป็นสีเขียวไงอ่าสีเขียวก็เป็นนี้นี่นะคะยี่สิบเอ็ดนะคะ
เย้เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว มันหก
แล้วก็หาเข้ามาอีกท่านหนึ่งนะคะ
จุดสองเก้าจุด ศูนย์ห้า ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดกำลังเข้ามา โอ้ย ยี่สิบเอ็ดมาเร็วอ่ะ
ทั้งสองรุ่นแล้วนะคะ
อ่ะ
ทั้งสองระยะแล้วเดี๋ยวฝ่ายหญิงของเราว่าจะเป็นใครนะคะ
เสื้อแดงนี่ไม่รู้กี่โลนะ นี่มาแล้ว
พอวิ่งทุกคนนะคะหน้าตาสดใสสุขภาพดีวิ่งเข้ามาถึง
เสื้อแดงไม่รู้เป็นใคร
finisher line นะคะเลี้ยวขวาค่ะ ไปที่จุดรับเหรียญที่ระลึกนะคะ
นี่พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็สามารถที่จะ
มาแล้ว
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะตอนนี้มีจุดถ่ายรูปนะคะอยู่ในช่วงของการต่อคิวก็
อ่าไป ไป เย้
เข้าไปด้านในตรงไฟหมุนสีนะคะ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว เข้าแล้วเรียบร้อย
ก่อนได้เลยนะคะก่อนที่จะ เข้าสู่กระบวนของการมอบรางวัล
ไปแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ว
หนูจำไม่ได้
เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้นะคะสำหรับที่มาถึงแล้วนะคะเข้าห้องน้ำห้องท่า
ไปแล้ว น่าจะได้ที่หนึ่งอยู่นะ นี่ขาแรงมาอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้กี่โลนะคะ วิ่งสับใหญ่เลย สับสับสับ ปลา อันนี้สี่กิโล
รับน้ำได้เลยนะคะ
ถอดเสื้อวิ่งก็มีนะคะ
บริเวณด้านในนะคะทั้งน้ำดื่มนะคะจากทีมงานนะคะแล้วก็
คน นี่ไปแล้วอันนี้ไม่รู้กี่โลนะคะ
อาหารรวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆมากมายเลยทีเดียว
อ่า อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนพ่อ อันนี้น่าจะเป็นพี่อ่านนะคะ <laughs> ไปแล้วเรียบร้อย ถอดเสื้อวิ่ง ไปแล้ว
ยินดีกับนักวิ่งทุกท่านเลยนะคะคุณยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว
ห่างเยอะอยู่นะ ห่างเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายพ่อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายนักวิ่งใหม่
ค่ะเข้าสู่เส้นชัยแล้วค่ะเลี้ยวขวาเลยค่ะเพื่อรับเหรียญที่ระลึกนะคะหลังจากนั้นถ้าท่านประสงค์ที่จะถ่ายภาพนะคะ
ค่ะ
เป็นไง
มีจุดถ่ายภาพสวยๆด้านหน้าด้วยนะคะหรือว่าอย่างไรก็ตามด้านในนะคะมีจุดบริการอาหและเครื่องดื่มสำหรับบริเวณที่มีธงสี
ค่ะ
เหรียญ
สีเหลืองอยู่ด้านนู้นนะคะรับได้เลยสำหรับ
โอ้เหรียญสวย
ครับเหรียญหลวงปู่ทิม
อาหารและเครื่องดื่มค่ะ
นี่
โอ้ สวยอ่ะ
ปลุกเสกแล้วปลุกเสกเมื่อวานเนี่ย
สีทอง นี่ไง เฮ้ยได้ตรงนี้ด้วย นี
อ่าฮะ
่
ด้านหน้านี่ด้านหลัง
อ๋อ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเริ่มลงทะเบียน
เข้าแล้ว
ได้ที่หนึ่งอยู่
สำหรับผู้ได้รับรางวัลนะคะ
ดูไปดูชาร์ตหน่อย
เจ็ดโมงเป็นต้นไปตอนนี้หลายๆคนรู้แล้วว่าตัว
จริงเหรอ พี่ไม่เชื่อเลย
อ่ะ
เองเข้า race
พี่คิดว่าพี่ได้ที่สองนะ
เป็น finisher line เป็นอันดับที่เท่า
ไม่รู้ อ่ะ
แต่ว่ารู้ว่าคนที่สี่อ่ะ
ไหร่นะคะ จะเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
อสี่อ่ะอสี่
จะอยู่ที่หน้าจอสกรีนนะคะ ด้านบริเวณด้านซ้ายมือของเวทีนะ
แต่ แต่ในชาร์ตอะได้ที่หนึ่งแต่ไม่รู้
อ๋อ
คะจะมีจอ
อ่ะ
ถูกแล้วพี่เข้าใจว่าเขารุ่นเดียวกันคนที่
สกรีนที่โชว์
อ๋อ
สองอ่ะ
record อยู่แล้วก็ท่านเป็นอันดับที่เท่าไหร่
เพราะว่าพี่นำที่หนึ่งมาตลอดไง
แต่อย่างไรก็ตามให้สแกน bib นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาแซงหรือเปล่า
เพราะว่าเลข bib ของคุณรวมถึงระยะที่คุณได้แล้วก็เวลานะคะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีคนแซง
โอเค
เวลานะคะสำคัญมากวันนี้นะคะ
โอเค เหนื่อยครับขอตัวกินน้ำก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับใครทำเวลาดีๆเนาะ
อาแม่ใส่เหรียญไว้ เดี๋ยวพ่อไปใส่ไอ้กินน้ำก่อน วิ่งสิบ เกี่ยวสิบสองโลอีกแล้วเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เรา
สิบสองโล
อ่าฮะ
happy เนาะ
<laughs> แถมอีกแล้วเหรอ
คุณต่ายเนาะ
แถมอีก
นะคะขอบคุณนะคะในส่วน
แถมอีกแล้ว
สิบเอ็ดจุดสี่เก้า
ของ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์นะคะน้ำดื่ม
เพจโอ้เพจดี
สามห้าหก
เกลือแร่สปอน
อ่ะ
สามห้าหก
สามจุดห้าหก
เซอร์นะคะ อยู่ด้านหลังเลยโอ้โหวันนี้มาออกบูธ
โอเคนี่ไงเดี๋ยวไปทักคนที่สองก่อน
อ๋อเหรอ
ใหญ่อลังการนะคะ
พี่เข้าใจว่าเขารุ่นเดียวกันไง
แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำด่างอิชิตันค่ะ
เหรอไม่น่าไงไปดูตรงนั้นอ่ะไป
เดี๋ยว
นะคะ
ตามเดี๋ยวพาไปดู
กินน้ำก่อน
แล้วก็ยังมีสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ
ไหน
บริษัทยูนิซันจำกัดนะคะ
โอ้ยพี่ได้ที่สองนี่พี่ตกอันดับแล้วนี่
แล้วก็เดอะสมาร์ทเจเนเรชั่นนะคะ
ก็บอกแล้วเนี่ยคนนี้เขาเรียก
รวมถึง Celebrity
อ๋อ อ้าว
อ้าว
Sport
สวัสดี
สวัสดีครับ
Center ด้วย
เป็นไง
ค่ะ
วันนี้นะคะ
อ้าวครับพี่อัน
ดีค่ะ
คนที่ชอบออกกำลังกาย Celebrity เนี่ยเขามี voucher นะคะ
บอกแล้วเขาเขาอายุสี่สิบ
ให้ไปออกกำลังกายกันพร้อมกับมีเทรนเนอร์ให้ด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวมีแจกเยอะเลยใช่ไหมครูกา
อ่ะ เยอะเลยเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเห็น
ไทยของเรานะคะตอนนี้กลุ่มใหญ่ของเรามหาชนเข้ามาแล้วเป็นส่วนใหญ่นะคะขอใช้เวลาในการประชาสัมพันธ์ท่านเข้าถึง finisher line แล้วนะคะเลี้ยวขวาค่ะเพื่อรับเหรียญนะคะถ้าท่านใดจะประสงค์ถ่ายรูปซึ่งเป็นจุดที่สวยงามที่สุดนะคะ
ตอนนี้พ่อเข้าเส้นแล้วนะคะ ได้ที่สอง ตอนแรกมาได้ที่หนึ่ง ตอนนี้พอเข้า เส้นนะคะ ได้ที่สอง โดนแซง โดนแซงได้ที่สอง
เมื่อกี้มันยังสี่สิบสี่นาทีอยู่เลยอ่ะ
สามารถต่อคิวเพื่อถ่ายรูปกับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาข้าวนะคะ นี่นักวิ่งก็วิ่งเข้าเส้นชัยกันเยอะมากแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่มีเลย
รายงานตัวด้านด้านข้าง
ตกลงพ่อได้ที่หนึ่งนะ เพราะว่าคนอื่นเขาเอาชิปมาวิ่งเนาะ
ตอนนี้บรรยากาศคลาคล่ำด้วยผู้คนเนาะคนที่เข้าเส้นชัยแล้วนะคะสดชื่นนะคะ
เขาวิ่งยี่สิบเอ็ดแต่เขามาวิ่ง สิเอาวิ่ง
แล้วก็ท่านที่
เอาอะไรอ่ะ เอาป้าย
หลายๆคนอยู่ในบริเวณงานนี้เป็น
นู่นอยู่ทางนู้น
ข้าวอยู่ไหน
ผู้ที่ติด ranking หนึ่งถึงห้า
นู่นอยู่ทางนู้น ตอนนี่ไง
ของเรา
ได้ต่อแถวแล้วนี่
มาถึง
ได้ต่อแถวแล้วหนึ่ง
น่าจะใช่แหละ
คุณนะคะเรามีท่านรองประธานด้วยจากอบจระยองนะคะ
ตั้งนานไม่ได้เมา
เรากำลังมองหาท่านชายบอกท่านถึงแล้ว
อันนี้ต่อแถวอะไรคะ
ต่อแถวเอาน้ำแรกเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่เอาหรอก
เมื่อกี้โดนแซวว่าท่าน
ไปไปทางนู้นก่อน
นะคะผู้ใหญ่ใจดี
เอาน้ำเขาเอาน้ำนะพ่อ แถวยาวมากนะคะ แถวยาวมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาข้าวนะคะ สิบกิโล ข้อทางเหรอ อันไหนสิบโล
สิบ
อ๋อสิบเอ็ดไปเนอะ <laughs> ไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอ้ยห้าโลเยอะมาก
และลำดับที่สามค่ะ คุณสมัครยืนยงค่ะ ลำดับที่สองสำหรับรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะคะ ยินดีกับคุณสราวุธพึงแพค่ะ อันนี้ญาติดิฉันเอง
อันนี้รุ่นสี่สิบถึงสี่สิบเก้ายี่สิบเอ็ดเคนะคะ
และ อันดับที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดกิโล สี่สิบถึงสี่สิบเก้า คุณเสกสรรณคำค่ะ รุ่นนี้ อือหือ congratulations เอฟ ซี เยอะด้วยนะคะ <laughs> วี เอฟ ซี พี่ต้องทำป้ายไฟละอ่าสำหรับรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะคะ ฮาล์ฟมาราธอน
ถัดไปอันดับที่สามนะคะ คุณวิทยาชัยบุปผาค่ะ
อันนี้รุ่นสี่สิบถึงสี่สิบเก้านะคะ อันนี้พ่อ ขอตรงนี้ได้ไหม
ยินดีด้วยนะคะ และต่อเนื่องไปที่อันดับสองค่ะ คุณอัธวิทย์กำนนกุลค่ะ
รุ่น สิบเอ็ด เค นะคะ
สิบเอ็ด เค ค่ะ อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะคะ รุ่น
รุ่นเพื่อน รุ่นเพื่อนดิฉันเองอะ
ค่ะ และ
อ่า
ขอเสียงตบมืออันกึกก้องนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ คุณกำพลเหงียนวันค่ะ
เย้
ยินดีด้วยค่ะ
อันนี้พ่อนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ รุ่นนี้เพื่อนดิฉันเองค่ะ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะคะ We are friend actually forty to forty-nine.
ค่ะ อ่า โอเคค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะ เอาสวัสดีค่ะ เป็นไง
เดี๋ยวถ่ายให้พี่ถนอมหน่อย
และ
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ถนอม
เรียนเชิญนะคะทางด้านคุณสมโพธนะ
พี่ถนอมถ่าย ฮะ
เออ อ่ะ
นี่นะครับ ผลงาน ผลงานครับ ได้อันดับหนึ่ง ปีนี้มาได้อันดับหนึ่งครับ ปีที่แล้วได้ที่สี่ ดีใจดีใจ
เดี๋ยวแบบไปโรบินสันกันต่อได้เลย
ได้ที่หนึ่ง ไม่เสียเที่ยวครับ ซ้อมมาหนัก ซ้อมเยอะๆนะครับ
นะ
ซ้อมให้เยอะ
กับนะคะฮาล์ฟมาราธอน
ๆมันไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วคือดีใจอย่างเดียว
อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้าปีนะคะ
โอเค ก็นี่ครับ ไหว อีกรอบครับอีกรอบ วันนี้เราก็มาวิ่งกันเสร็จแล้วครับวิ่งเสร็จแล้วช่องพ่อดำแม่เพลิน แม่เพลินเป็นตากล้องครับ วันนี้ มาวิ่งที่วัดละหารไร่ ดีใจครับได้อันดับหนึ่ง <laughs> ในรุ่นครับในรุ่น โอเวอร์ออสี่ งานนี้สี่อีกแล้ว ก็จะมาปิดคลิปครับบรรยากาศ บรรยากาศในวัดครับ จะมาคลิปปิดคลิป หนึ่งอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งงาน ครับผมก็ดีใจครับได้ที่หนึ่ง วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็เท่านี้ครับเอามาให้ดูเอาถ้วยมาให้ชมกัน โอเค อัน เจอกัน งานหน้าครับ มีอีกเรื่อยๆ
อาทิตย์หน้าเดือนหน้าทั้งเดือนทุกอาทิตย์นะคะติดตามได้
โอเค เดือนหน้าทั้งเดือนเลยครับ โอเค
โอเค
เท่านี้นะครับผม บ๊ายบายผิดพลาด
ก็วัดละหารไร่ปีที่สองของเรานะคะ
โอเคครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ปีนี้ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
อือฮึ ครับผม
โอเค ดีต่อใจ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย สุดท้ายนี้ก็จะเป็นรูปเพื่อนๆ พี่ๆ นักวิ่งนะคะ ที่เจอกันในงานวิ่งวัดละหารไร่ในปีนี้นะคะ ทั้งรู้จักและไม่รู้จักทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักพวกเราสองคน ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ขอบคุณที่ มีคำแนะนำให้พ่อนะคะ นี่ก็จะเป็นความทรงจำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับงานวิ่งวัดละหารไร่นะคะ เจอกันปีหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้อาจจะลงช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าพวกเราเพิ่งกลับต่างจังหวัดมานะคะ ไปเที่ยวบ้านมานะคะ ขอบคุณค่ะ มาช้าแต่มานะ บ๊ายบาย เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ